ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะคุณลูกค้าคุณพี่ๆทุกท่านค่ะผู้ที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระเครื่องพระทั่วไปเป็นพระบ้านๆนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะเรามาพบกันใน EP ที่135แล้วนะคะคุณลูกค้าวันนี้มาพบกันกับแม่ค้าในช่วงสายๆค่ะหลังจากทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเปิดรับชมกันกับช่องมงคลพระเครื่องนะคะถูกอกถูกใจกันแล้วก็ค่อยปิดนะคะช่องทางในการติดต่อค่ะ มงคลพระเครื่องค่ะโทร 0955204318 นะคะ ID Line ค่ะ 0955204318 ค่ะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะคะในการติดต่อเช่าบูชาพระค่ะ ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะคะพี่ๆท่านใดที่กำลังใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะคุณลูกค้าค่ะระมัดระวังกันด้วยค่ะรถเยอะเนาะช่วงนี้ เรามาเริ่มรายการที่1นะคะ รายการที่1ค่ะ รายการที่1นะคะจะ แม่ค้าขออนุญาตซูมกล้องก่อน พระปรางประจำวันเกิดของวันศุกร์นะคะ พิมพ์ทรงสวยงามเนื้อเก่าๆโอ้ยสวยงามค่ะสวยเดิมค่ะรายการนี้ค่ะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะคะ เอาไม่ใช่หลวงปู่ใจค่ะขออภัยค่ะ รายการที่1นะคะหลวงปู่ใจ หลังปาง ประจำวันเกิดของวันศุกร์นะคะวัดของวัดเสด็จนะคะรายการนี้ค่ะสวยเดิมเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ <coughs> สวยๆเก่าๆแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะคุณลูกค้าขา300ค่ะ ไปกันต่อค่ะรายการที่2รายการที่2จะเป็นพระสมเด็จเนื้อแห้งๆแบบนี้ค่ะ คราบกุความเก่ารอยยุบรอยย่นนะคะ ถูกอกถูกใจกันแล้วก็ปิดกันนะคะรายการนี้200 บาทค่ะคุณลูกค้าคุณพี่ๆค่ะ200 บาทเท่านั้นค่ะ เนื้อหาแห้งๆมีคราบน้ำมันต่างอิ้วด้วยนะคะแต่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ค่ะ สวยๆเลยค่ะสวยเดิมค่ะพิมพ์ทรงสวยงามนะคะรายการนี้200 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคุณพี่ๆค่ะโค้งซุ้มสวยงามนะคะ น่าจะเป็นเกศทะลุซุ้มไหมคะรายการนี้ รอยยุบรอยย่นคราบน้ำมันต่างอิ้วค่ะ ไปกันต่อรายการที่3ค่ะรายการที่3นะคะ จะเป็น หลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย รายการนี้รายการที่3นะคะคุณลูกค้าขา เหรียญหลวงพ่ออะไรคะ แม่ค้าก็มองไม่เห็นขนาด ส่องแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยว พระอาจารย์อะไร ช่วยด้วยพี่ๆท่านใดที่รู้นะคะ แล้วก็อยากจะเก็บสะสมนะคะ รายการนี้ค่ะ300 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าผ่านการเก็บสะสมมาแล้วนะคะ ได้แบ่งปันมาอีกทีนึงเหมือนกันนะคะ แม่ค้าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญของพระอาจารย์อะไรหลวงพ่ออะไรนะคะ แต่เก่าๆแบบนี้ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าได้มาแบบไหนแม่ค้าก็ปล่อยออกแบบนั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้300 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังค่ะ ถูกอกถูกใจกันแล้วก็ปิดได้นะคะ โทรมาปิดไลน์มาปิดกันได้ค่ะ หรือว่ารูปภาพรายการไหนไม่ชัดเจนยังไง สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ไว้พิจารณาในการปิดในการเช่าบูชานะคะ คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตารายการนี้แม่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ รายการนี้300 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ดูแล้วก็พิจารณากันได้เลยนะคะ ถูกอกถูกใจก็ ไลน์มาปิดโทรมาปิดกันได้เลยค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ไปกันต่อรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 จะเป็น เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อมค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ พร้อมขึ้นคอค่ะ ปีพ.ศ. 2484 นะคะ อายุ 77 ปีค่ะ เหรียญของหลวงพ่อคงนะคะ ไปพร้อมกรอบแบบนี้ค่ะ กรอบเก่าๆแบบนี้ผ่านการเก็บสะสมมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แม่ค้าได้แบ่งปันมาอีกทีนึงค่ะ เป็นพระบ้านๆนะคะ เป็นพระบ้านๆ เป็นพระเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้500 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกลั่นนะคะ ใช่ไหมแม่ค้าก็ว่าใช่แหละค่ะ เก่าๆแบบนี้ค่ะ เก่ามาก เก่าผ่านการเก็บสะสมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เก่าๆแบบนี้น่าเก็บสะสมนะคะ เก่ามีมนต์เสน่ห์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยิ่งส่องยิ่งเพลิดเพลินค่ะ เพลินจิตเพลินใจเลยนะคะ คุณลูกค้า ถูกอกถูกใจกันถูกอกถูกใจกันแล้วก็ปิดได้นะคะ รายการนี้ค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆค่ะ แม่ค้าก็มีความลังเล ถ้าแม่ค้าพูดผิดพูดถูกยังไงขออภัยด้วยนะคะ ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรแม่ค้าก็ว่าหลวงพ่อกลั่นนะ รายการนี้300 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถูกใจก็ปิดนะคะ อยากเก็บสะสมของเก่าของบ้านๆพระบ้านๆก็เก็บได้เลยค่ะ สะสมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะราคาแบ่งปันค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ไปกันต่อค่ะ จะเป็นพระสมเด็จเนื้อแห้งแบบนี้ค่ะ รายการนี้200 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ200 บาทค่ะ ราคาแบ่งปันราคาไม่แรงนะคะ ราคาจับต้องได้ ราคาเราพูดคุยกันได้นะคะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆมีแล้วก็สามารถมีอีก มีเก็บสะสมได้อีกนะคะ คุณลูกค้าค่ะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใด จะ บูชาเป็นของฝากของที่ระลึกของสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าขา เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะรายการที่8ค่ะ จะเป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้ปีพ.ศ. 2467 ค่ะ ห่วงหักไปแล้วนะคะ ผ่านการใช้งานผ่านการเก็บสะสมนะคะ คุณลูกค้ารายการนี้300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมค่ะ อาจจะมีชำรุดบ้างนะคะ เพราะว่าผ่านการใช้งานผ่านการเก็บสะสมนะคะ คุณลูกค้าค่ะแม่ค้าไปแบ่งปันมาอีกทีนึงเหมือนกันค่ะ เป็นพระบ้านๆนะคะ ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ อยากเก็บก็อย่าลืมโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ ไปกันต่อรายการที่9ค่ะ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามนะคะ เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะ คุณลูกค้าขา200 บาทเท่านั้นนะคะ200 เท่านั้นค่ะ เนื้อแกร่งๆแบบนี้เลยค่ะ ถูกอกถูกใจกันก็อย่าลืมโทรมาปิดนะคะ ไปกันต่อรายการที่9ค่ะ รายการที่10 รายการที่10จะเป็นเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้ค่ะ ปีพ.ศ. 2536 นะคะ ปีพ.ศ. ของหลวงพ่อเกษมค่ะ เหรียญระฆังนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้400 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังจะเป็นมังกรแบบนี้ค่ะ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ สวยเดิมแบบนี้เก็บได้เก็บนะคะ คุณลูกค้าคะราคาแบ่งปันราคาย่อมเยาวมากเลยค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ไปกันต่อรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อปานนะคะ วัดคลองด่านค่ะ กล้องไม่โฟกัส เหรียญหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้400 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ปีพ.ศ. 2508 นะคะ เหรียญหลวงพ่อปานสวยเดิมสวยเก่าแบบนี้ค่ะ น่าเก็บสะสมนะคะ คุณลูกค้า คุณพี่ๆค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระเครื่อง พระบ้านๆนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยค่ะ ช่องมงคลพระเครื่องค่ะ เข้ามารับชมกันก่อนนะคะ ถูกอกถูกใจก็ค่อยปิดกันค่ะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 12 ค่ะ เป็นพระกลีบบัวของหลวงพ่อโตนะคะ รายการนี้ค่ะ พระกลีบบัวของหลวงพ่อโตสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นปิดตาของหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้ 400 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พิมพ์ทรงกลีบบัวเลยนะคะ สวยๆค่ะ สวยๆสวยเดิมเลยนะคะ 400 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถูกอกถูกใจก็โทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้แม่ค้าก็มีมาให้รับชมแค่ 12 รายการค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แม่ค้าต้องฝากช่องมงคลพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ไม่พลาดคลิปอัปเดตล่าสุดที่แม่ค้าลงวันต่อวันนะคะสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ